สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับวันนี้เรามีเมนูกับแกล้มเด็ดๆแซ่บๆมาฝากอีกแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็นผัดเผ็ดพริกแห้งเนื้อใส่หน่อไม้เปรี้ยวผัดอย่างไรให้ออกมาหอมอร่อยรสชาติเข้มข้นไม่มีกลิ่นคาวเดี๋ยวเราไปลงมือผัดพร้อมๆกันครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาตำกระเทียมกับพริกกันก่อนครับใช้เป็นกระเทียมไทยสองหัวครับพริกแห้งอีกประมาณสิบห้าเม็ดครับผมจากนั้นก็ตำรวมกันได้เลยนะครับ จากนั้นก็มาลงมือผัดกันเลยครับน้ำมันพืชใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วนำพริกกระเทียมที่เราตำเอาไว้ลงมาผัดก่อนครับ ผัดพริกกับกระเทียมพอส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็จะนำเนื้อลงมาผัดรวมนะครับวันนี้เราใช้เป็นเนื้อที่สับละเอียดแล้วนะครับน้ำหนักประมาณห้าร้อยกรัมนะครับผมผัดให้หอมเข้าเนื้อเลยนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับการที่เราจะผัดเนื้อให้หอมแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเราควรจะผัดเนื้อกับพริกกระเทียมให้เข้าเนื้อแล้วก็สุกก่อนนะครับ ทำแบบนี้จะไม่มีกลิ่นคาวนะครับผมพอเนื้อของเราสุกแล้วคราวนี้เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปพอประมาณนะครับผมกะให้พอดีนะครับ จากนั้นก็มาใส่เครื่องปรุงกันได้เลยครับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยนะครับผม น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนนะครับ จากนั้นก็เป็นซีอิ๊วขาวนะครับผมประมาณหนึ่งช้อนเหมือนกันครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเหยาะลงไปนิดหน่อยพอครับ ผงชูรสสักครึ่งช้อนชานะครับใครไม่ทานไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวอีกปลายช้อนนะครับ ผัดรวมกันอีกครั้งนะครับผมใครไม่ชอบหวานไม่ต้องเติมหวานก็ได้นะครับ ชอบเค็มเติมเค็มชอบหวานเติมหวานตามใจเราได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้เปรี้ยวลงไปได้เลยครับประมาณสามร้อยกรัมนะครับหรือว่าใส่ตามความชอบก็ได้ครับหน่อไม้เปรี้ยวก็คือหน่อไม้ดองนะครับหรือว่าทางภาคอีสานเนี่ยน่าจะเรียกว่าหน่อไม้ส้มนะครับ ก่อนที่เราจะนำหน่อไม้เปรี้ยวมาใส่ในแกงเราควรจะนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนสัก สองถึงสาม น้ำนะครับ ระหว่างที่เราผัดถ้าหน่อไม้เปรี้ยวยังไม่สุกน้ำแห้งลงไปเราก็เติมน้ำได้นิดหน่อยนะครับใครชอบน้ำมากหรือว่าน้ำขลุกขลิกน้อยๆก็ใส่ได้ตามความชอบของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ผัดให้หน่อไม้ดองสุกเลยนะครับ พอหน่อไม้ดองสุกเรียบร้อยแล้วก็ใส่พริกลงไปครับ ก็เป็นพริกอ่อนอะไรก็ได้ครับ เป็นพริกชี้ฟ้าเขียวแดงก็ได้ พริกขี้หนูก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดอ่อนๆเลยครับ ปิดท้ายด้วยใบกระเพราครับผม ก็จะหอมไปด้วยใบกระเพรา ใบมะกรูดอ่อนๆนะครับ ใส่พริกลงไปด้วยตัดสีสันให้สวยงามน่าทานมากขึ้นครับ เอาละครับ ผัดเผ็ดพริกแห้ง วันนี้เราใช้เป็นพริกแห้งผัดเนาะ ก็จะออกมาหอมอร่อยรสชาติเข้มข้น บอกได้คำเดียวครับว่าทำเป็นเมนูกับแกล้มเนี่ยเด็ดสุดยอดมากๆ แนะนำเลยนะครับ หรือว่าใครจะทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าตักราดบนข้าวสวยไปเลยก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นอาหารจานเดียวที่สุดยอดนะครับ เนี่ยครับ หอมมากๆ ตักใส่จานกันเลยดีกว่าครับผม ร้อนๆเลยครับ นานๆได้ทานเนื้อทีถือว่าสุดยอดเลยครับ ใครที่ไม่ทานเนื้อนี่ก็เปลี่ยนเป็นเนื้อหมูก็ได้นะครับ เอาละครับ ผัดเผ็ดพริกแห้งเนื้อใส่หน่อไม้เปรี้ยวนะครับผมรสชาติเนี่ยเข้มข้นกลมกล่อมแน่นอนนะครับ หรือว่าปรุงตามความชอบของแต่ละท่านก็ได้นะครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่าน โชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ